ช้งานช่างนะครับงานทั่วไปงานสวนได้หมดเลยนะครับที่ต้องการเป็นเสื้อพัดลมอันนี้เราก็จะลอง test กันในเรื่องของสะเก็ดไฟกันก่อนนะก็คือสะเก็ดจากเครื่องเจียนี่แหละครับสำหรับใครที่ต้องการจะไปใส่ในงานเชื่อมเนาะก็สามารถกันเชื่อมได้นะครับแม้ว่าสะเก็ดจะกระโดนใส่บ้างก็ยังไม่เป็นไร เสื้อช่างจากแบรนด์ TECHMAN นะครับตัวนี้จะเป็นเสื้อช่างที่ออกแบบมาในรูปแบบของเสื้อพัดลมด้วยคือเวลาทำงานในที่อากาศร้อนๆสามารถเปิดพัดลมได้เลยซึ่งลักษณะเสื้อของเขานะครับก็จะเป็นเสื้อช็อปแบบแขนยาวโดยตัวเสื้อช่างของแบรนด์ TECHMAN ตัวนี้ผลิตในประเทศไทย 100% นะก็เป็น Made in Thailand ด้วยโดยสีของเขาก็จะเป็นสีดำและก็สีเทาแบบนี้มีแค่สีเดียวแต่ว่ามีไซส์ให้เลือกอยู่ทั้งหมด3ไซส์ด้วยกันก็คือ M L และก็ XL ในส่วนของตัวเนื้อผ้านะครับเขาจะเลือกใช้เป็นผ้าของ Dapper คุณสมบัติของมันก็คือมันทนทานทนความร้อนป้องกันสะเก็ดไฟได้ที่สำคัญก็คือระบายอากาศได้ดีและก็ทำความสะอาดง่ายเองในเรื่องของเนื้อผ้าก็ตอบโจทย์สำหรับสายงานช่างอยู่แล้วส่วนเนื้อผ้าด้านในนะครับเขาก็จะใส่เป็นตัวผ้าตะข่ายโพลีเอสเตอร์มาให้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็อารมณ์เหมือนตัวเสื้อกีฬาครับข้อดีของมันก็คือเวลาเราทำงานแล้วเหงื่อออกมากๆนะครับมันจะระบายได้เร็วแล้วก็มันแห้งเร็วมากนะครับและลดกลิ่นอับได้ด้วยและที่สำคัญก็คือใส่สบายลดการเสียดสีกับร่างกายเราด้วยนะตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับเราทำงานที่ร้อนๆเนาะมีเหงื่ออยู่แล้วการเลือกใช้ผ้าตะข่ายโพลีเอสเตอร์แบบนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยใช้งานก็เป็นแบบรูดซิป ใส่ได้เลยนะครับ เวลาสวมใส่เนาะก็จะเป็นลักษณะเป็นรูดซิปแบบนี้ตรงด้านบนช่วงคอแบบนี้เขาจะเลือกเป็นแบบตีนตุ๊กแกถ้าเกิดว่าเราต่อซิปขึ้นไปถึงด้านบนอ่ะมันอาจจะทำให้รู้สึกระคายเคืองคอช่วงนี้ก็เลยเลือกใช้เป็นแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้แทนนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะดีกว่าแบบซิปนะเพราะผมเคยใช้เสื้อที่มันเป็นลักษณะที่เป็นซิปแบบเนี้ยมันรู้สึกติดติดคอนิดนึงนะครับแต่นี่ก็โอเคเลยสำหรับใครที่ไม่อยากใช้ก็อาจจะแกะแล้วก็พับได้นะแบบนี้ แต่เวลาเราใช้งานกับตัวพัดลมอ่ะยังไงก็ต้องติดลักษณะนี้เพื่อที่จะให้ลมมันตีขึ้นไปในช่วงคอช่วงหัวได้ดีขึ้นก็คือมันจะเย็นกว่าเดิมนั่นเองตรงด้านหน้าของตัวเสื้อมันจะมีที่ติดอาร์มได้ด้วยนะครับก็เป็นลักษณะแบบตีนตุ๊กแกเราสามารถซื้อมาเพิ่มเติมได้นะครับอยากติดแบรนด์อะไรเข้าไปก็ติดได้เลยนะครับซึ่งตัวเสื้อของเขาจะแถมให้อยู่แล้วนะคือเป็นแบรนด์ของเขาเลย TECHMAN ตรงนี้ สามารถแกะออกได้ติดได้นะครับถัดมานะครับตรงนี้มันจะมีในส่วนของตัวกระเป๋าซ่อนอยู่นะครับมีทั้ง2ด้านเลยแต่ว่าไม่ได้มีซิปหรือว่าตีนตุ๊กแกอะไรรัดไว้นะ ช่องความกว้างตรงนี้ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าให้ความลึกที่แบบลึกมากเลยนะครับสามารถใส่ในโทรศัพท์นะนี่ผมลองใส่ลงไปนะครับ แบบเนี้ยเนี่ยโทรศัพท์ผมมาอยู่ช่วงนี้ก็คือลึกมากนะครับป้องกันตกได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าตัว ขอบบนตรงนี้มันปิดไว้อยู่นะครับในเรื่องของเวลาเราทำงานใต้ตรงนี้เขาจะมีในห่วงนะครับเอาไว้ใช้งานร่วมกับ carabiner ได้นะครับอย่างเช่น เราทำงานช่างก็จะมีตัวนี้เป็นที่เก็บดอกนะครับดอกไขควงของ Petzl นะครับแล้วก็สามารถ แบบนี้ได้นะครับ เพิ่มแบบ texture เข้าไปอีกก็ดูเป็นช่างแบบมืออาชีพขึ้นมาเลยเนาะซึ่งก็มีอยู่ 4 ตัวด้วยกันมี 1 2นะครับแล้วตรงนี้อีก2นะครับก็รวมทั้งหมด 4 ตัวเลย อยากใส่แค่ไหนก็ใส่จัดเต็มได้เลยนะ อาจจะเป็นพวงกุญแจด้วยนะครับหรือว่าอุปกรณ์อื่นเพิ่มเติมได้ถัดลงมานะครับตรงด้านหน้าของเขานะครับก็จะมีกระเป๋า 2 ด้านก็ลึกเหมือนกัน ด้านในจะมีช่องแค่ใส่ในเรื่องของตัว power bank นะเป็นช่องสำหรับใส่ power bank แค่ตรงนี้ช่องเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการเก็บ power bank สามารถเก็บได้ทั้งด้านนอกและก็ด้านในเลย มาดูในส่วนของตัวฝั่งแขนด้านขวาก่อน ตรงด้านขวาตรงนี้เขาจะมีอาร์มติดตรงนี้มาให้นะครับ ก็คือเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ ซึ่งอันนี้เราก็ติดของวิลล่านะสามารถซื้อเพิ่มเติมกันได้เนาะแบบนี้ ติดเข้าไปได้เลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกระเป๋า กระเป๋าเขาก็จะมีอยู่ 2 ชั้นด้วยกัน ก็จะมีชั้นในนะครับ ซึ่งกว้างมากดูดิ เนี่ยอันนี้คือในช่วงของกระเป๋าหมดเลยนะครับ แล้วก็มีชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีในเรื่องของกระดุมหรือว่าตีนตุ๊กแกหรือว่าซิปอะไรมาปิดนะ ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของของตกหล่นนิดนึง แต่ว่าข้อดีก็คือมันใช้งานได้สะดวกเวลาเราจะล้วงหยิบจับอะไรเนาะสำหรับสายช่างของเราเวลาทำงานอยู่ดีๆแล้วต้องมาแบบเปิดซิปรูดอะไรมันก็ดูยุ่งยากไปหน่อย ทีนี้เรามาดูในส่วนของแขนฝั่งซ้ายกันบ้าง ตรงฝั่งด้านซ้ายของเขาสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตรงสายรัดจะเป็นสายที่ยืดหยุ่นได้ ก็เอาไว้ใส่พวกปากกาดินสอช่างต่างๆ เพิ่มเติมได้นะ แล้วก็กระเป๋าก็จะเหมือนอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ มี2ชั้นด้วยกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมลองใส่กันให้ดู เวลาเราใส่ของแบบจัดเต็มนะ ซึ่งแน่นอนว่าแข็งแรงแน่นนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ เอาอยู่เลยนะครับ ในส่วนของตัวแขนเองนะครับ ก็จะเลือกใช้เป็นแบบ ตีนตุ๊กแกรัดแบบนี้นะ ซึ่งข้อดีถ้าเทียบกับแบบกระดุมจดเนาะก็คือมันง่ายและก็สะดวกเวลาเราทำงานสวมใส่หรือว่าจะถอดใส่อะไรเงี้ย ซึ่งสามารถเปิดปิดอย่างเงี้ยได้ด้วยมือเดียวแบบง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง เขาจะมีในส่วนของตัวช่องสามารถใส่กับตัวพัดลมได้ ก็มี 2 ตัวเลย พัดลมเขาก็สามารถใช้กับแบรนด์นี้ได้เลยกับเบอร์เทิลนะ เวลาเราต้องการที่จะเปิดใช้งานอย่างตัวนี้ ผมก็ต่อ power bank ไว้เรียบร้อย เปิดปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เสื้อเขาก็จะดูแบบใหญ่ขึ้นมาเลยเนาะ เพราะว่ามันมีลมพองนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้เขาจะมีสายรัดมาให้นะ ก็มี2ฝั่งเลย ก็คือต้องรัดให้แน่นนะครับ ป้องกันลมมันออกทางด้านล่างนะ ถ้าเกิดว่าใครต่อพัดลมอย่างเงี้ยแนะนำว่ารัดให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ในเรื่องของลมที่มัน ตีขึ้นแล้วก็ลงแขนได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยโล่งๆอ่ะลมมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมปล่อยนะดูดิ ลมมันจะออกทางด้านล่างแทนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าใครใช้งานกับพัดลมก็แนะนำว่าปรับให้แน่นเลยนะครับ ประมาณนี้ ในเรื่องของเสียงพัดลมก็ ถือว่าไม่ได้ดังมากนะในส่วนของตัวเสื้อช่างเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูเลยดีกว่าว่ามันได้ดีประมาณไหนวันนี้ผมก็ได้ลองใส่กันให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่แล้วก็ทำงานดูนะซึ่งตอนนี้ผมได้ต่อกับพัดลมเรียบร้อยนะครับก็คือพัดลมทางด้านหลังผมทำงานแล้วนะก็รู้สึกว่าเย็นสบายขึ้นเยอะเลยปกติแล้วถ้าเราใส่เสื้อช็อปอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกร้อนเนาะว่าเสื้อช็อปมันค่อนข้างจะหนาแล้วก็ร้อนอยู่นะครับแต่พอมีพัดลมปุ๊บพัดลมมันระบายอากาศนะครับขึ้นมาทางช่วงคอแบบนี้ช่วงแขนนะครับก็ออกด้วยนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเย็นสบายอยู่พอสมควรถ้าเกิดว่าเราทำงานจริงก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่เก็บปากกา ดินสอถ้าเกิดว่าผมต้องการใช้งานนะครับ ก็ วาดแต้มตึ๊บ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  นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เก็บได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็รู้สึกว่าเย็นสบายช่วยได้เยอะมากเลยนะยิ่งเราทำงานแล้วเหงื่อเราออกเงี้ยแล้วมันมีลมผ่านอะรู้สึกแบบเย็นเลยเสื้อตัวนี้แน่นอนว่ามันกันสะเก็ดไฟเครื่องเจียร์พวกนี้ได้อยู่แล้วและก็เราทำงานปกติอะเราจะเอาสะเก็ดไฟหันออกอยู่แล้วนะก็คือลักษณะประมาณนี้ แบบนี้เนาะ จะมีแค่เป็นบางครั้งบางคราวที่เราต้องหันสะเก็ดไฟเข้านะครับแต่ว่าพอมันหันเข้าอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยได้เลยก็ถือว่าเป็นข้อดีของเสื้อที่สามารถกันสะเก็ดไฟพวกนี้ได้ power bank มันก็อยู่ได้นานด้วยนะประมาณถ้า10,000 มิลลิแอมก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยก็ เจ๋งดีนะครับใครที่หาเสื้อแบบว่าใส่ทำงานแบบสบายๆก็แนะนำเป็นเสื้อพัดลมได้เลยโอเคครับตอนนี้เราก็จะ test โดยการใส่เชื่อมดูนะครับว่าสามารถป้องกันสะเก็ดเชื่อมได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่งแน่นอนว่าเชือกตรงนี้เขาออกแบบมาสำหรับการสะเก็ดไฟได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเชื่อมอยู่แล้วสะเก็ดมันกระเด็นมาโดนอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถป้องกันได้เดี๋ยวลอง test เชื่อมมันให้ดูเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับจากที่เราลองเชื่อมกันให้ดูนะก็มีสะเก็ดไฟที่กระเด็นลงมาบ้างนะครับใส่เสื้อบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งมันกระเด็นลงมาแล้วก็กระเด็นสะท้อนกลับไปเนาะแน่นอนว่าเสื้อมันสามารถกันสะเก็ดพวกนี้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวลองเชื่อมมันให้ดูอีกสักนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ รอยไหม้ไม่มีนะ ก็กระเด็นใส่เสื้อไม่เป็นไรนะครับสำหรับในการใส่เชื่อมเนาะหรือว่าใครที่ทำงานเป็นผู้ตรวจงานเนาะโฟร์แมนวิศวกรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแปลงร่างสวมหมวกขาวกันนิดนึงทรงประมาณนี้เนาะเวลาเราเดินเข้าไซต์งานต่างๆนะครับก็จะรู้สึกสบายตัวเนาะตัวเสื้อพัดลมมันจะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอุปกรณ์ติดเท่ๆแบบนี้เลยปากกาตลับเมตรอะไรต่างๆนะครับสามารถติดเข้ากับแขนเสื้อหรือว่าตัวเสื้อได้เลยก็เดินตรวจงานนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าใครที่หาอยู่นะราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้เนาะ หรือจะใส่ขับมอเตอร์ไซค์ก็เจ๋งดีนะเพราะว่าเวลาเราขับไปติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดพัดลมอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยแต่ถ้าเกิดว่าไฟเขียวแล้วเราก็อาจจะปิดแบตไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดตลอดสุดทางก็ได้เหมือนกันขับรถมอเตอร์ไซค์แบบสบายๆหน่อยเสื้อพัดลมนี้ก็ตอบโจทย์เลยเวลาติดไฟแดงนานๆนะหรือว่าขับช้าๆกินลมชมวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าช่วยได้เหมือนเรามีแบบว่าพัดลมหรือว่าแอร์ติดตัวตลอดเวลาเลย ซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานนะครับก็ใช้งานได้หลากหลายเนาะอย่างเช่นตอนนี้อาจจะใส่แบบตัดหญ้าก็ work เหมือนกันนะครับก็จะได้ทำงานได้สบายขึ้นไม่ร้อนนะครับ ประมาณนี้ครับจะใส่ไปทำงานแบบงานสวนนะครับหรือว่าไปไร่ไปนาก็ทำได้นะครับก็เย็นขึ้นเยอะเลยนะครับตัวพัดลมนะ วันนี้เราก็จะทดสอบในเรื่องของการลดอุณหภูมิของเสื้อพัดลมนะครับอันนี้ผมใส่เสื้อพัดลมอยู่แต่เนี้ยเป็นแจ็คเก็ตกันแดดปกตินะครับเดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิเทียบกันดูว่ามันห่างหรือว่ามันเย็นมากกว่ากันแค่ไหนโอเคอันนี้ผมจะเริ่มวัดจากตัวแจ็คเก็ตธรรมดาก่อนเนาะผมก็จะจ่ออย่างนี้เลย ผมจะวัดด้านในของเสื้อนะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ40 42 องศานะครับ เนี่ย ประมาณ 40 42 ถ้าตรงๆอย่างนี้ก็ 43 มาประมาณนี้แล้วลองเทียบกับตัวนี้ครับเป็นเสื้อพัดลมนะ ด้านในก็จะมีลมอยู่นะครับปึ๊บ ประมาณ 34 เนาะ นี่นะครับลองยิงข้างๆดู 36 37 ประมาณนี้ ลองยิงแบบด้านนี้ดู 34 เห็นไหมครับอุณหภูมิด้านในเสื้อค่อนข้างเย็นเลย เนี่ยห่างกันประมาณ10องศาเมื่อกี้ประมาณ40กว่าเนาะนี่30กว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของอุณหภูมินะครับสำหรับการใส่เสื้อพัดลมเทียบกับแจ็คเก็ตกันแดดปกติเลยนะครับอันนี้เราก็จะลอง test กันในเรื่องของสะเก็ดไฟกันก่อนนะก็คือสะเก็ดจากเครื่องเจียนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะลองกับเสื้อยืดปกติกันเนาะว่าถ้าโดนสะเก็ดไฟแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับระยะห่างผมก็จะเอาใกล้หน่อยนะก็คือจำลองแบบเหมือนว่าเราสวมใช้งานเลยนะครับเพราะว่าเราก็จะเจียใกล้ๆประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับอันนี้คือรอยนะเห็นไหมถ้าเป็นเสื้อปกติอันนี้เราจำลองนะครับสมมุติว่าเกิดว่าเราทำงานในลักษณะประมาณนี้แล้วโดนสะเก็ดไฟจังๆนะครับถ้าเป็นเสื้อยืดปกติก็จะเป็นประมาณนี้เลยทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสกับตัวเสื้อพัดลมจาก TECHMAN นะซึ่งสามารถกันสะเก็ดไฟได้ตอนนี้เราก็จะลองกับตัวเสื้อพัดลมตัวนี้ดูนะครับว่าสามารถกันสะเก็ดไฟได้ประมาณไหนนะซึ่งเราก็จะทดสอบคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย โอเคครับ อันนี้คือรอยจากที่เราลองกับสะเก็ดไฟเมื่อสักครู่นะ ซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานจริงเราไม่ได้โดนจังขนาดนี้อยู่แล้ว อันนี้ผม test กันให้ดู เทียบกับการโดนตัวเสื้อยืดเปล่าๆเมื่อกี้เนาะ อันนี้คือเสื้อพัดลมนะครับ หรือว่าเสื้อช่างจาก TECHMAN ครับ ร่องรอยนะครับ ไม่มีการทะลุไม่มีอะไร แต่ว่าจะมีรอยคราบไหม้นิดนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูเลย ใกล้ๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ แต่ว่าเหมือนแค่โดนผิวนอกเฉยๆนะ ไม่ได้กัดเข้าไปทางด้านในของตัวเสื้อนะครับ ประมาณนี้เลยในเรื่องของการสะเก็ดไฟแล้วก็กันได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวสำหรับตัวเสื้อช่างนะครับของ TECHMAN หรือว่าเสื้อพัดลมของ TECHMAN นั่นเอง ก็เหมาะสำหรับช่างนะครับทั่วไปเลยนะครับที่ต้องการเสื้อระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็มีพัดลมติดด้วยทำงานได้สบายมากขึ้นเย็นมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการสะเก็ดไฟนะครับเราก็ลอง test กันให้ดูแล้วนะถ้าเป็นสะเก็ดไฟ พวกงานเจียงานไฟเบอร์ครับป้องกันได้นะสำหรับใครที่ต้องการจะไปใส่ในงานเชื่อมเนาะก็สามารถกันเชื่อมได้นะครับแม้ว่าสะเก็ดจะกระโดนใส่บ้างก็ยังไม่เป็นไรส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานก็ต้องบอกว่าครบเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆหรือว่าที่แขวนพวกพวงกุญแจอะไรพวกนี้มีให้หมดเลยก็ทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับในเรื่องของเสื้อ TECHMAN Made in Thailand ด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับยังไม่รวมพัดลมนะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ iTOOLMART ได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะสวัสดีครับ